เรียน ท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กระผมครูออนกาจกระโทกสมาชิกวุฒิสภา ท่านประธานครับ ผมมีโอกาสได้ไปร่วมงานเกี่ยวกับศิลปะวัฒนธรรม ประเพณีที่จัดในหน่วยงานต่างๆ เกือบทุกภาคเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นจัดที่ วัดที่โรงเรียนที่หมู่บ้าน ชุมชนต่างๆเนื่องในเทศกาลต่างๆเช่น งานแห่เทียนพรรษา งานสงกรานต์งานลอยกระทงงานชักพระ งานบุญพระเวท ซึ่ง มีอีกเยอะแยะครับซึ่งเป็นประเพณีในท้องถิ่น สิ่งที่ได้พบเห็นก็คือความงดงามทางศิลปะวัฒนธรรมไทย ในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นดนตรี การแกะสลักการตกแต่งขบวนที่สวยงามการฟ้อนรำอย่างนี้เป็นต้น สิ่งเหล่านี้คือมรดกที่ บรรพบุรุษของไทย ได้ตกทอดมาจากรุ่นสู่รุ่นจากรุ่นปู่ย่าตายายมาสู่สู่รุ่นลูกรุ่นหลาน เป็นมรดกที่ล้ำค่าเป็นความสุขของคนไทยและคนต่างชาติที่ได้มาพบเห็น คนต่างชาตินะฮะที่มากมายเลยฮะที่หลั่งไหลเข้ามาในประเทศไทยเพื่อมาชมศิลปวัฒนธรรมประเพณีที่สวยงามอย่างนี้ ในปีหนึ่งสร้างมูลค่าหลายเป็นแสนล้านฮะ ให้กับประเทศไทย นะได้ มาสร้างประโยชน์อยู่ดีกินดีของคนไทย ท่านประธานครับ จากคำบอกเล่าหรือข้อเสนอแนะ ของคนในชุมชนที่ ผมเองได้เดินทางไปร่วมงาน ได้บอก เล่า ให้ผมฟังแล้วก็นำเรื่องราวเหล่านี้ ไปบอกกล่าวกับรัฐบาล ดังนี้ครับ ก็คือในปัจจุบันนี้แหละ ประเพณีต่างๆเหล่านี้หน่วยงานชุมชนที่ผมบอกว่าทั้งวัดทั้งโรงเรียนทั้งหน่วยงานท้องถิ่นเนี่ยเขาจัดต้องใช้วัสดุใช้งบประมาณ เอ่อเยอะแยะเลยจนกลายเป็นภาระครับ ภาระของชุมชนนั้นซึ่งปกติ ทางหน่วยงานท้องถิ่นอปทเนี่ยเทศบาลอบตก็จะสรรงบประมาณนี้ไปแต่ก็เป็นส่วนที่เล็กน้อย ดังนั้น ผมจึงอยาก ทราบว่า เอ่อคืออยากให้รัฐบาลเนี่ยได้จัดสรรงบประมาณลงไปโดยเฉพาะในตอนนี้ ได้มี การตั้งคณะกรรมการหรือบอร์ดที่เรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์แห่งชาติ ซึ่งตรงงานศิลปะวัฒนธรรมเนี่ย ก็อยู่ในซอฟต์พาวเวอร์ตรงนี้ พอผมเปิดไปดูรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่บัญญัติเอาไว้ในมาตรา ห้าสิบเจ็ด บอกว่ารัฐต้องวงเล็บหนึ่ง อนุรักษ์ฟื้นฟูและส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นศิลปะวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมและจารีตประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นและของชาติ แล้วก็พูดไปจนจบเนี่ยนะครับตรงนี้จะเห็นว่าเป็นหน้าที่ของรัฐที่จะต้องจัด ผมจึงอยากเรียนไปผ่านท่านประธานไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรม ว่า ท่านได้โปรดจัดสรรงบประมาณเพื่ออำนวยความสะดวกในการจัดงานไม่ว่าจะเป็นด้านวัสดุอุปกรณ์ด้าน บุคลากรที่มีความจำเป็นนะฮะในการจัดงาน เพื่อที่จะให้เกิดการพัฒนาไปสู่ในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ที่เป็นศิลปะวัฒนธรรมไทยในสิ่งที่ดีงามตามที่ผมได้พูดถึงรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรใจไทยในบัญญัติเอาไว้ในมาตรา ห้าสิบเจ็ด ครับขอบคุณมากครับ